ซูซูกิจัดหนักส่งท้ายปีกับแคมเปญพิเศษ SUZUKI SUPER FLASH DEAL ดีลสุดคุ้ม มอบให้คุณถึง 3 ต่อเน้นๆ พร้อมดอกเบี้ยสุดพิเศษ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูม รถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศถึง 31 ธันวาคมนี้นะครับ คลาสใหม่ฉายแสง สปอตไลท์ นักเตะที่ฟอร์มดี จนถูกจับตามองในฤดูกาลนี้ และนักเตะที่ย้ายทีมจนกลายเป็นที่ฮือฮา พบประสบการณ์ใหม่แบบนี้ได้ที่ FIFA Online 4 เท่านั้น คลิกโหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เกรเน่กราโนล่าบาร์พลัส 2รสใหม่สุดโดน cookie and cream และช็อกโกแลตชิพ อร่อย แคลน้อย วางจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศ พิเศษซื้อครบ 300 บาท สามารถแลกของพรีเมียมได้ที่เพจเกรเน่ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอบคุณสำหรับทุกการสนับสนุน ขอบคุณสมาชิกช่องที่ติดตามกันมาเสมอครับ และขอบคุณผู้รับชมท่านใหม่ ฝากช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ และขอสักหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับ ตอนนี้ในส่วนของทัวร์แมนเชสเตอร์ดาร์บี้ในช่วงปีใหม่นะครับ ก็เริ่มมีบางท่านครับ เริ่มจองทริปกันเข้ามาบ้างแล้วนะครับ ยังไงดูบอลกับแนทแล้วก็พี่ชงพิชี่พร้อมดูแลทุกท่านครับ เดินทางกันวันที่ 12-19 มกราคมนะครับ ไปล้างแค้นแมนซิตี้และคว้าชัยชนะที่รอคอยฉลองปีใหม่กันนะครับ สนใจจองร่วมทริปก็สอบถามมาได้เลยนะครับ ที่ line @talk to net หรือว่าคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ หมดเขต 30 ตุลาคมนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ ก่อนอื่นเลยครับ ขอส่งใจเชียร์สุดๆสำหรับพี่ประหลัดไมเคิลคาริกของเราที่ล่าสุดลอริเบลผู้สื่อข่าว tier 1จาก The Athletic ระบุนะครับว่าเวลานี้เนี่ยไมเคิลกำลังพูดคุยกับมิดเดิลสโบรใน The Championship ในการไปเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับ หลังจากเกมล่าสุดที่เจอกับเอเวอร์ตันเนี่ยไมเคิลเดินทางไปเชียร์ทีมด้วย แล้วก็นั่งอยู่ในอัฒจันทร์ทีมเยือน ซึ่งเวลานี้ไมเคิลกำลังพิจารณาข้อเสนอนี้จากมิดเดิลสโบรอยู่นะครับส่วนโบโรเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีผู้จัดการทีมนะครับหลังจากที่คริสไวเดอร์โดนปลดออกจากตำแหน่งไปนะครับลอรี่ระบุนะครับว่าไมเคิลเองก็ต้องการงานนี้เหมือนกันครับเพียงแต่ว่ากำลังชั่งน้ำหนักว่าตอนนี้ตัวเขาเองพร้อมหรือยังที่จะกลับมาทำงานด้านกีฬานะครับไมเคิลเองเป็นคนที่รอบคอบแล้วก็มองรอบด้านอยู่แล้วครับฉะนั้นเราเชื่อว่าเขาจะตัดสินใจอย่างถี่ถ้วนที่สุดก่อนที่จะเข้ารับงานนะครับแต่ถ้าทุกอย่างเนี่ยลุล่วงจริงๆดูบอลกับแนทก็ขอยกมือเชียร์โบโรด้วยอีกสักทีมก็แล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้นะไมเคิล มีแต่ช่วงเวลาแห่งความสุขเกิดขึ้นในห้องแต่งตัวของยูไนเต็ดในตอนนี้นะครับหลังจากคริสเตียโนโรนัลโดทำประตูที่ 700 ให้กับตัวเองนะครับในการลงเล่นให้กับทุกสโมสรก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นประตูชัยช่วยทีมเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ครับคริสเตียโนขอบคุณทั้งเพื่อนร่วมทีมทีมโค้ชครอบครัวแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนบอลนะครับที่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเอริกเทนฮากบอกนะครับว่าสำหรับกองหน้าที่ยังยิงประตูไม่ได้ซึ่งก่อนหน้านี้คริสเตียโนยังทำประตู ใน Open Play ไม่ได้เลยนะครับไม่มีอะไรที่สำคัญไปกว่าความมั่นใจอีกแล้ว และเขาเชื่อว่าคริสเตียโนจะผลิตประตูให้กับทีมได้อีกครับ ขณะเดียวกันแฟรงค์แลมพาร์ดก็พูดติดตลกนะครับว่าคือ <laughs> เขาอยากเห็นคริสเตียโนยิงได้เหมือนกันนะครับ แต่ขอให้ไปยิงยูโรปาลีกเถอะอย่าไปยิงเกมนี้เลย แต่สุดท้ายก็หยุดไม่อยู่ครับคริสเตียโนทำประตูชัยให้กับทีมไปเรียบร้อยนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยแฟรงก์ก็ชื่นชมคริสเตียโนว่าจำนวนประตูที่คริสเตียโนยิงเนี่ยมันอาจจะดูเยอะนะครับ700 ลูกกับทุกสโมสรเนี่ยแต่ถ้าเทียบกับคุณภาพของคริสเตียโนตลอด 2 ทศวรรษที่ผ่านมาแล้วก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่คริสเตียโนจะทำประตูได้มากมายขนาดนี้ครับ เวลานี้คริสเตียโนขออีก 6 ประตูนะครับ ก็จะทาบสถิติรุดฟานนิสเตลรอยที่เคยทำไว้กับสโมสรที่ 150 ลูกเพราะตอนนี้คริสเตียโนยิงให้กับยูไนเต็ดรวม 144 ประตูนะครับ ซึ่งสถิติตรงนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเขาก็น่าจะแซงฟานเดอร์แมนไปได้สำเร็จแหละ ไม่น่ามีปัญหานะครับเกมเจอกับเอเวอร์ตันนอกจากสปอตไลท์จะไปอยู่ที่คริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็คาเซมิโร่ที่เป็น Man of the Match แล้วนะครับ ก็ยังมีเสียงชื่นชมไปยังดาบิดเดเคอาที่ติดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของ BBC ด้วย พี่เดเองได้รับคำชมจากนักวิเคราะห์และแฟนบอลครับ เพราะว่าจ่ายบอลขึ้นหน้าด้วยเท้า สร้างเกมรุกให้กับทีมได้มากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะจังหวะที่เขาเปิดยาวคริสเตียโนโรนัลโดโหม่งชงให้มาคัสแรดฟอร์ดหลุดไปยิงประตูได้แต่ว่าโดนจับแฮนด์บอลซะก่อนนะครับจังหวะนั้นก็มาจากจังหวะเปิดยาวของพี่เดครับ ซึ่งน่าจะเป็นไปได้ว่าพี่เดเนี่ยซุ่มฝึกซ้อมการเล่นด้วยเท้ามากขึ้นจริงๆ ตัวของพี่เดเองก็ยังต้องการอยู่ที่ยูไนเต็ดต่อนะครับ แม้ว่าเวลานี้เนี่ยสัญญาของเขาจะเหลืออีกแค่ปีเดียวบวกกับออปชั่นก็ตามนะครับ ส่วนอีกคนที่แฟนๆยูไนเต็ดชื่นชมด้วยก็คือลุคชอครับ ที่ล่าสุดเนี่ยเขาเขียนแคปชั่นใน Instagram ว่ารู้สึกดีมากที่ได้เส้นผมกลับมา ภาษาอังกฤษก็คือ good to have the hair back นะครับแปลตรงตัวก็คือผมของชอเนี่ยเริ่มยาวขึ้นแล้ว แต่ก็มีแฟนบอลต่างประเทศบางส่วนที่แปลแบบตีความนะครับว่าคำว่า hair ของชอเนี่ยอาจจะหมายถึงการได้ตำแหน่งตัวจริงกลับมา เกมล่าสุดนะครับชอมีส่วนร่วมกับเกมเป็นอันดับที่ 3 ก็คือมีส่วนสัมผัสบอลนะครับมากเป็นที่ 3 ครับเป็นรองแค่ลิซันโดรมาร์ติเนสแล้วก็คาซิมิโร่เท่านั้นนะครับการต่อสู้แย่งตำแหน่งฟูลแบ็กฝั่งซ้ายกำลังเข้มข้นทีเดียวครับและคงไม่มีใครกล้าพลาดเลยครับเพราะว่าทั้งชอแล้วก็เตเรลมาเลเซียต่างก็ต้องการตำแหน่งตัวจริงในฟุตบอลโลกนะครับที่จะมีขึ้นในอีกเดือนเศษๆข้างหน้านี้แล้วครับอีกประเด็นที่แฟนๆบางส่วนกลุ้มใจก็คือเรื่องของเจดอนซานโชที่พักหลังถูกวิจารณ์เรื่องฟอร์มการเล่นนะครับและเกมกับเอเวอร์ตันก็ไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับเรื่องนี้ริโอเฟอร์ดินานด์ยอมรับนะครับว่าเขายังไม่เห็นซานโชเวอร์ชั่นที่เล่นในบุนเดสลีกาเท่าไหร่เลยเพราะว่าสถิติตอนเล่นที่เยอรมันมันดีมากๆเลยครับแต่เขาก็ยังไม่ได้แสดงมันออกมาตอนเล่นในพรีเมียร์ลีกเพราะอะไรเพราะว่าระบบทีมหรือเปล่าเพราะว่าสปีดเกมใช่ไหมหรือเพราะบางทีเขาถูกสั่งให้ลงมาช่วยเกมรับด้วยก็เลยไม่มีพลังงานมากพอเมื่อต้องขึ้นไปเล่นเกมโต้กลับเมื่อตัดบอลได้เรื่องนี้ก็แล้วแต่การวิเคราะห์ของแต่ละคนนะครับแต่ว่าสำหรับดูบอลกับแนทแล้วเนี่ยนะครับซานโชเป็นตัวริมเส้นที่ต้องการเพื่อนร่วมเล่นด้วยครับไม่ว่าจะเป็นฟูลแบ็กหรือว่ามิดฟิลด์ตัวกลางที่ต้องมาเชื่อมเกมฉะนั้นถ้าเขาต้องเลี้ยงบอลชิดเส้นอยู่คนเดียวแล้วก็ขาดการสนับสนุนเนี่ยก็ค่อนข้างจะน่าเห็นใจนะครับแต่เจรอนเองก็ต้องตื่นตัวครับและกล้าที่จะกระชากบอลขึ้นหน้ามากขึ้นเล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้น หรือพูดได้ง่ายก็คือทั้ง 2 ฝ่ายทั้งระบบทีมแล้วก็ตัวของเจดอนเองเนี่ยมันก็ต้องช่วยกันแหละครับเพื่อทำให้ฟอร์มของเจดอนและเกมริมเส้นของยูไนเต็ดเนี่ยมันมีความวูบวาบมากขึ้นครับทิ้งท้ายที่เรื่องอาการบาดเจ็บของอองโตนี่มาซิยานะครับซึ่งก็มีอาการบาดเจ็บที่แผ่นหลังนะครับนั่นทำให้แฟนๆเริ่มกังวลเพราะว่าอย่าลืมว่าหมากเนี่ยเพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บมาหมาดๆเลยแล้วก็ซีซั่นนี้เขาเพิ่งลงเล่นให้กับยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกไปแค่3เกมเท่านั้นล่าสุดเอริกเทนฮากก็บอกว่าต้องสแกนก่อนนะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีข้อมูลที่แน่ชัดว่าจะต้องพักนานเท่าไหร่แต่อย่างไรก็ตามครับการหาเป้าหมายเนิ่นๆสำหรับช่วงซัมเมอร์หรือว่าตลาดปีใหม่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ซะทีเดียวนะครับเบื้องต้นข่าวที่วนเวียนอยู่ในกระแสนั้นแล้วก็คือโคดี้กักโปครับซึ่งฟลอเรียนเพชเจนเบิร์กผู้สื่อข่าวจากสกายเยอรมนีก็ระบุว่ามีโอกาสเหมือนกันที่กักโปจะย้ายทีมในตลาดเดือนมกราคมเลยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยต้องการย้ายไปเล่นให้กับทีมที่ใหญ่กว่าโดยที่มีทีมอย่างยูไนเต็ดแมนซิตี้บาเยิร์นมิวนิกแล้วก็บาร์เซโลนาให้ความสนใจนะครับแต่ว่าเรื่องความสนใจกับยูไนเต็ดเนี่ยคือกักโปอยากย้ายมาแน่ๆแต่ว่าคือจริงๆแล้วในตลาดรอบต่อๆไปเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนใช่ไหมล่ะครับขณะเดียวกันครับนักวิเคราะห์จากทีมทอล์กก็ระบุเช่นกันนะครับว่าอีกหนึ่งตัวเลือกที่ตรงใจแฟนผีก็คือแพทริกชิกศูนย์หน้าทีมชาติเช็กของไบเออร์เลเวอร์คูเซนในบุนเดสลีกาครับที่เพิ่งจะต่อสัญญากับทีมห้างขายยาไปจนถึงปี 2027 เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วครับแต่ว่าซัมเมอร์หน้าเนี่ยชิกก็มีโอกาสย้ายทีมนะครับแต่ว่าอาจจะต้องจ่ายค่าตัวสูงนิดนึงเพราะว่าชิกเนี่ยไม่ได้มีค่าฉีกสัญญาระบุเอาไว้นะครับจุดที่น่าสนใจครับชิกเคยสัมภาษณ์ว่าเขาเนี่ยมีคริสเตียโนโรนัลโดเป็นไอดอลด้วยการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์เกิดขึ้นได้แต่ก็ไม่ควรตัดโอกาสในช่วงปีใหม่แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับค่าตัวน่าจะสูงพอสมควรครับและแน่นอนนะครับว่าคงจะไม่ใช่แค่ยูไนเต็ดทีมเดียวที่สนใจนะครับฉะนั้นต้องรีบเข้าเจรจาพูดคุยครับและอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือค่าตัวของชิกอาจจะไม่ได้ถูกดันขึ้นแบบผิดหูผิดตาในปลายปีนี้เพราะว่าเช็คไม่ได้เล่นฟุตบอลโลกในช่วงปลายปีนี้นะครับทุกท่านอยากได้ชิคกันหรือเปล่ายังไงคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอขอบคุณซูซูกิ FIFA Online 4 และเกรเน่